มันไม่เชือกป่ะนาย โอ้สุดจัดเลยอ่ะ โชว์พลังเลยอ่ะคันนี้ เห็นกล้องมาไม่ได้เลยโชว์พลังเลยแรงรถแรง รถแรงก็ต้องเจอรถไถแรงๆฮะพี่น้อง มาเดี๋ยววันนี้ พามาชมขุมพลังของเจ้าคูโบต้า MU 4902 หัวนายสาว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  นายเบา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  ชบ ยะยะยะ ยะยะยะเหมือนจะมาเหมือนจะมา เหมือนจะมาเหมือนจะมาแล้วจะมาแล้วจะมาแล้วมาแล้วมา มาเลยครับมาเลย <laughs> โอ้ เจอสาวเรามีพลังเลยฮะคันสีม่วงนี่โอ้เจอเด็กนักเรียนไม่ได้เลย ของมันขึ้นครับยี <laughs> พลังมาพี่น้อง คันแรงหมอตาลก็ต้องเจอกับรถแรงคูโบต้าคันนี้ฮะ ยังไม่ได้เปิดดูเทอร์โบเลยเดี๋ยวเสร็จงานก่อนนะ เปิดดูหอยนิดนึง เอา โอ้เบายกก่อนลูกพี่ เบาๆเด้อ ว้า ว้า ว้า
เอาจังหวะได้
จังหวะ
ครับแต่
ว้า
เก่งรถพี่ เอาโซ่ละเกาะเลยพี่ เอาไอ้นั่นแหละเกาะเลย
แบบ
เบาๆดึงเบาๆอ่ะ
ไหนเบาๆหน่อยแบบ
ตึงๆอ่ะ
ตึงๆนิดนึงนะนายไปกระชากอย่างนั้นไม่ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวโอ้โหเมื่อกี้ตกใจเลย เอาไปเลย
เอา
โอ้ยตกใจ พอตกใจเบิร์ดไหม
แต่เนี่ยจะเป็นวันไปเจ้า
โอ้ โอ้ โอ้ติดเลยทีนี้ อันนี้มันหลุดนะ มันหลุดได้ไงวะ เรียบร้อยฮะ รถแรงเจอคนแรงครับพี่น้อง โซ่ขาดเลย อันนี้มันรถไถแล้วว่ามันกบมันเนี่ยกระโดด โบเอาโบเอาเลย ลูกพี่ได้กระทะบกโยบกโย อันนี้บกโยบกโยแล้วพี่น้องโอ้โหแรงจริงนะ โอ้โหพี่น้องดู พี่น้องดูพี่น้องดูพี่น้องดู อือหือเหรอ อือ อือหาบกโยบกโยแล้วพี่น้อง โอ้แรงสมคำร่ำลือจริงโอ้ดันพ่ออีกอย่างโอ้ โห คักโพดโอ้ คืออะไรเอ้ยได้ครั้งพี่น้อง เออ เออฮะเออ สุดจัดพี่น้องสุดจัดในสามโลก โอ้อะไรได้ชนะเลย โอ้อย่างงี้ลองเวงต้องมาแล้วพี่น้องโอ้ เออฮะ ไปให้สุดครับหยุดที่สระ
ให้แกไปหน่อยมา
ฮะ อู้ แรงจริงๆพี่น้อง โบดำเจ นี่ ดูกันให้เห็นเต็มตาดูกันให้เห็นชัดๆพี่น้อง หา เหยียบจนกลามขาขึ้นเลยพี่น้องคันเร่งนี่ ฮะ แรงกี่เมตรเหรอ แรงจริงๆ โอ้เบาๆด้วยลูกพี่เด้อ โอ้ โอ้ ปาเน่งว่าไงครับ แรงอ่ะ <laughs> ปาเน่งแบบหูอ่ะแรงจะนับอ่ะ ได้ครั้งพี่น้อง เอามาดูพลัง 36พี่น้องเคร้อย เบาๆลูกพี่ ฮะ ฮะ พอ โอ้ ไอ้ที่พอไม่ใช่อะไรหรอกพอแล้วมัน โคลนนะพี่น้องโอ้ ไม่ต้องดูหรอกลูกพี่เดี๋ยวบอกเองยกเลยยกเลย
ยาวเลยยาวเลย ยาวเลยยาวเลย ยาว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 เลยเป็นเมตรเลย ยาวยาว
โอเค
หักเบิด พอพอ เยกเยกมาเลย
ลงนิดนึงลงนิดนึง
ลงนิดนึง
ลงสักศอกหนึ่งก็ได้
พอ
พอแล้วไม่ต้องเอาขึ้นเอา
ยาวเลย สายไฟอ่ะ
ยาวเลยครับ สายไฟขาดยาวเลยตอนนี้ <laughs> ลูกพี่จะมาเปิดอย่างนี้ไม่ได้แล้ว ปิดชาตินี้สนิทชาติหน้าแล้วพี่น้อง <laughs> อันนี้ยอกครับยอกยอกยอกพลัง36กันไปน้อง ไป แรงจริงมารถนี้ไหม
รถมาแต่อุดรเนี่ย
หอยอะไรเนี่ยติดหอยอะไรติดหอยอะไร
ฮะ ของอะไรไม่รู้
รถมาแต่อุดรเนี่ย
ไอหอยโข่งบ่ หอยโข่งนะ หอยโข่งหรือหอยเชอรี่ มันใหญ่ใช่ไหม
ใช่
อันนี้มีบูทไหมบูทเท่าไหร่
15กว่า
บูทไม่เกิน15บูท15เนี่ยมันรอบเครื่องเท่าไหร่
2,200
2,200
ถ้าเกิน 3,000 ก็
มันวีดวีดเลยอ๋อมันมีเกจด้วยไหม
เมียน
เกจ
เชื่อมตายเลย
อ๋ออะไร
เป็นเกต
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องคันนี้แรงจริงเลย แรงแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยไหม ไม่เดิมเดิมสเต็ปเดิมกับสเต็ปแบบเทพอย่างเงี้ย อันนี้เดินเองเลยใช่ไหม
ฮะ
เดินเองเลย
ไม่นี่เครื่องยนต์ทีฮะทำมากับอูแล้ว
อ๋อทำมากับเขาแล้วแต่เรามาขับ
แค่มาตกแต่งนิดหน่อย
มา เพิ่มเติม สุดจัดเลยพี่น้อง แรงทั้งรถแรงทั้งคนครับ โอ้ คันนี้แรงจริงๆนะเดี๋ยว ดูดันกองนี้สักอีกสักสองกองได้ไหมน้อง
บ้านเองไปกับ
นะ ตอนนี้เราใส่สปริงรอบเท่าไหร่นะ
3,500
3,500แต่มันแต่งเพิ่มได้ 4,500อู้ไม่ใช่เกตมันวิ่งเป็นอันนั้นเลยบ่
เกตมันได้
ได้ใช่ไหมโอ้นาย แค่นี้แรงแล้วยังแรงไม่พอ ตัวนี้สปริงแต่งฮะแล้วก็ติดเทอร์โบโอ้ตัวนี้แรงจริง ตัวนี้รอบสปริงอยู่ที่ 3,500 ครับตัวนี้จะไปแต่งมัน 4,500 มันจะเอาแรงขนาดไหนโอ้สุดจัดจริงๆอ้าววันนี้6 ล้อป้าเองก็มา เมื่อกี้หมอตาลก็ติดไปแล้วนะ ว้าว แรง แรงจนดบพังหมดเลยโอ้โห แหมนั้นมันคนแรงกว่ารถนะรถมันแรงนะ โอ้โห โอ้ ได้จะนำลูกพี่ โอ้ระวังตา <laughs> โอ้ ไหนใครเคยสัมผัสไอ้เจ้า MU49 คันนี้ฮะ แบบเดิมๆนะไปน้องมาดูเทอร์โบเนี่ยโอ้ หนังคนละเรื่องเลยฮะ สปริงแต่งเทอร์โบนะบูทไม่เกิน15นะฮะ แรงจริง มาดูรถหนุ่มรอ บ้านเน่ง โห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  จ่าเลยเหรอพี่จ่าบานเลย ยกสักครึ่งหนึ่งก็ได้ มันสุดจะไม่ต้อง จอดเลยจอดเลยลงเลย ลองเดินหน้าดูได้ไหม เออสบาย จะตรงนี้แหละ เทเฮ้ยเทเฮ้บัด ถอยมาเลยถอยมาเลย โอ้ มันเป็นหลุมฮะหลุมน้ำนะ หลุมน้ำหนึ่งหลุมสองหลุมสามหลุมเมาแล้ว <laughs> สุดท้ายแล้วพี่น้อง6เที่ยวสุดท้ายนะฮะเย็นพอดีเลยนักเรียนเลิกงานอ๋อเลิกเรียนไม่ใช่เลิกงาน โอ้ โอ้ลงเลย โอ้ มาช่วยกันเก็บงานตอนเย็นครับ ถอยเหยียบมาเลยตรงๆนี่แหละมา สโลว์สโลว์หน่อยอีกนิดนึง ไป พอพอพอโอ้โหโหเบาเบาเบาโอ้รถแรงเนี่ย สายเหลืองครับพลังเงียบอันนี้
เอาไปให้เร็ว ดูรถ เออ
พอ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 เอาลงหน่อยนึงลงหน่อยนึง
เลยเลยเลย ไป
ลงนิดนึง
เอาลงก่อน
ลงนิดนึงนิดนึง โดนสายไฟอ่ะ โอเค
เลย
ลงเลยลงเลย ไปครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ สวัสดีครับ